ครับผมก็โอเคครับ ผมก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาเล่นเกมอายนะครับ หลอนๆเลย เดี๋ยวผมกำลังเข้าเกมอยู่นะครับ นี่นะครับผมก็เล่นตาม EP 2 กันเลยนะครับ EP แรกสนุกกันไปเยอะนะครับ นี่นะครับผมก็จะมาเล่นเกมไอเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็เงิน 20 ถุงนะครับ ผีก็จะมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ พอผีไปแล้วก็เก็บอ้ายก่อนนะครับ อ้ายอย่าใช้หมดนะครับ EP แรกผมใช้อายหมดเลย ผมก็เดาเอาว่าผีอยู่ไหน อันนี้ผมไม่ได้เดานะครับ ผมมีอายประมาณ 2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 3 อาย 3 ดวงแล้วนะครับ ผมก็จะเข้าห้องนี้ก่อนนะครับ ว่ามีเงินให้เก็บไหม ไม่มีเงินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะ อันนี้ผมก็อยู่ชั้น 2 นะ ผมก็จะไม่ลงไปนะครับ เพราะว่าผีน่าจะอยู่ชั้น 1 นะ ชั้นใต้นะครับ เนี่ยนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็จะลงชั้นใต้เลยนะครับ ดูอาร์ตนะฮะ ลงชั้นใต้ผมขึ้นชั้นบนก่อนนะครับ ดูชั้นบนก่อนนะ ขึ้นมานะครับ ผมก็จะเข้าห้องนี้ก่อนนะฮะ อย่าลืมทุกครั้งนะครับ เมื่อคุณเข้ามาในห้องนี้ เครื่องปริ้นกดได้นะ แล้วก็นี่นะครับ ที่ว่ามีช่องสองช่องนี้นะครับ ก็กดนะครับ ว่าจะเป็นรหัสตู้เซฟนะครับ ไปเปิดตู้เซฟ แล้วก็จะเอากุญแจใต้ดินไปเปิดชั้นใต้นะครับ อันนี้ก็เอกสารยาครับ ผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ ผมก็รีบเก็บแล้วก็ นี่นะครับ อันนี้ก็ไฟตรงนี้นะจะ อุ้ย กูหลบย้อน ผีมานะครับ เราอย่าเพิ่งออกนะครับ นะ ผีมาเรากดอายนะครับ ย้ำทุกครั้งนะครับ อายคนเนี่ยต้องเหลือประมาณ2นะครับ ถึงจะลงชั้นใต้ดินได้นะครับ คันอายเหลือ0เนี่ย ชั้นใต้ดินอ่ะไม่มีเลย ชั้นใต้ดินอ่ะจะเข้าไม่ได้นะครับ คันไม่มีอายนะครับ 2 ผมขอย้ำไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เมื่อคนเราก็มาเปิดตู้เซฟนะครับเนี่ย ตู้เซฟนี้นะฮะ นี่นะครับ เปิดปุ๊บ อ๋อ เราไม่ได้เข้าห้องนี้ก่อนนะ เราเข้าแล้วแต่เราไม่ได้กดนะครับ นี่นะครับ รหัสครบ4ตัวแล้วนะครับ มันจะเขียนว่ารหัสครบ4ตัวแล้ว คุณผู้ชมก็สามารถไปใช้ตู้เซฟได้นะครับ นั่นนะครับ กุญแจใต้ดิน อันนี้ย้ำทุกครั้งครับ ให้ขึ้นให้มานี้ก่อนนะครับ ก่อนจะลงไปชั้นใต้ดินได้ อ๋อ ผมลืมเก็บอายนะครับ ตรงนี้อย่าไปกดนะครับ ตัวล่อผีนะครับ ที่มันจะมีเสียงเพลงด้วยนะครับ ผีจะรู้เลยว่าเราอยู่ชั้นไหน มันวางกับดักไว้ให้เราครับ ผมก็จะขึ้นอันนี้รูปนะครับ ผมก็กดจะรูป ผมต้องกดรูปทุกครั้งนะครับ อันนี้นะครับ หน้า อันนี้เป็นห้องผ่านนะครับ ผ่านทั้งใต้ผ่านทั้งบนก็ได้นะครับ ผมก็จะ คุณผู้ชมอยากเห็นนั่นห้องใต้ดินยังครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปครับ ไม่รู้ว่า เดี๋ยวผมจะลงไปนะครับ ประมาณ เดี๋ยวผมก็จะลงไปนะครับ อันนี้ผีมาเรารอฟ้าวกดเลยนะ แล้วผีจะมาก่อนนะครับ อันนี้ประมาณชั้นใต้ดินก็ประมาณไม่อยู่นี้นะครับ อันนี้ห้องพระนะครับ ก็เก็บอาย อายต้องต่ำ อายไม่ต่ำก็2นะครับ คือจะผ่านใต้ดินได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเข้าห้องพระก่อนนะครับ นี่นะ ห้องพระก็จะมีเทียน เงินประมาณ4หรือ3ไม่ใช่ก็1 2นะครับ เงินนะครับ ผมก็จะกดเอาเงินนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ผมก็จะเอาเลื่อยอ่ะ มาฟันไม้ตัวนี้ มาเลื่อยตัวนี้ไม้นี้ออกนะครับ กดคุณผู้ชมกดไปได้นะครับ กดปึ๊บ แล้วคุณผู้ชมก็เข้าไปได้เลยนะครับ เข้าไปแล้วก็จะมีประมาณแสงแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปเลยนะ นี่นะครับ ชั้นใต้ดินนะครับ อันนี้ห้อง 1 อันนี้ประมาณ19ถุงแล้วนะครับ อีกถุงเดียวก็ครบแล้วนะครับ ผมจะพาไปชมห้องใต้ดินครับ ห้องใต้ดินนะครับผมจะพาชมนะครับ อายต้องเก็บนะครับ ไม่เก็บ ขึ้นได้อยู่นะครับ แต่มันจะตายนะครับ ผมก็จะขึ้นแล้วนะครับผมก็จะพาผู้ชมไปชมห้องใต้ดินก่อนนะครับ นี่นะครับ ห้องใต้ดินก็เป็นลักษณะนี้นะครับ มีอะไรไม่รู้นะฮะ นี่นะครับ เป็นปูนอ้อมสี่ด้านเลยนะครับ นี่เงินไม่สามารถเอาได้เพราะว่าผมหาทางหลบหนีนะ อันนี้นะครับผมจะพาดูผีตรงนี้นะฮะ ผีไม่รู้ว่าผีจะมาไหมครับ ให้มันขึ้นไปก่อนนะครับ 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 พอขึ้นแล้วนะครับ ไปชั้น2นะครับ มันขึ้นไปชั้นเทิงนะครับ ผมก็ตรงไปเลยนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับ ผมก็จะขึ้นขึ้นขึ้นไอคุณผู้ชมเห็นคุณผู้ชมก็เอาด้วยนะครับอายครับ นี่นะครับ ผมก็จะขึ้นขึ้นเลยนะครับ ขึ้นนะครับ หาทางตรงนี้ก็ขึ้นนะครับ ผมก็จะใช้วิ่งในการขึ้นนะครับ นี่นะครับ ผ่านแล้วนะครับ ผ่านแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ